สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆจากศึกเจลีกมาฝากกันอันเป็นควันหลงที่มาจากการแถลงข่าวเปิดตัวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ที่สโมสรโออิตะ ทรินิต้าอย่างเป็นทางการเมื่อวันก่อนนี้ที่หลังการแถลงข่าวทางสื่อญี่ปุ่นอย่างสปองนิชิแอนเน็กซ์ได้มีการลงพาดหัวข่าวถึง Midfield ชาวไทยของเราในทำนองที่ว่าฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นั้นเป็นแลมพาร์ดแห่งเมืองไทยที่เขาได้แสดงความต้องการว่าจะพาโออิตะ ทรินิต้าติดท็อป สิบ ในศึกเจลีกฤดูกาลนี้ซึ่งจากการเปิดตัวแล้วก็ข่าวที่ได้ถูกนำเสนอออกมาในลักษณะนี้เนี่ยแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นเขาจะมีมุมมองต่อ Midfield ชาวไทยของเรารายนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่าฐิติพันธ์จะเป็นชนาธิปแห่งโออิตา แต่จากตรงนี้ท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าชนาธิปนั้นเหนือกว่าส่วนแฟนบอลท่านถัดมานี่ได้มาอวยพรนักเตะไทยของเราครับว่าขอให้ความท้าทายของฐิติพันธ์ที่โออิตะนั้นประสบความสำเร็จ ส่วนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานี่น่าจะมาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงนะครับโดยเขาได้มากล่าวว่าถ้ามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของภาษามันก็ยังมีภาษากายที่ยังใช้กันได้ในทุกประเทศนะส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงฐิติพันธ์ว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีอยู่นะผมปรารถนาให้เขาประสบความสำเร็จที่โออิตาแต่ว่าเขาจะเป็นดั่งแลมพาร์ดเลยเหรอหยุดเรียกเขาแบบนี้ซะเถอะเขาได้ถูกเรียกแบบนี้ตอนอยู่ที่ไทยด้วยหรือเปล่าซึ่งจากตรงนี้ท่านต่อมาก็เลยได้มากล่าวเสริมครับว่าถ้าพูดถึงแลมพาร์ดเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งเป็นอาวุธในการจัดการกับคู่แข่งขันมีพลังในการยิงประตูรวมทั้งเป็น Midfield ที่มีการตัดสินใจที่ดีและก็มีเทคนิคในการเล่นที่มากมายซึ่งถ้าคุณเป็น Midfield ที่รวมทุกอย่างเหล่านั้นไว้เช่นเดียวกับแลมพาร์ดมันก็ยอดเยี่ยมเลยที่จะมาที่ญี่ปุ่นส่วนแฟนบอลในลำดับถัดมานี่ได้มากล่าวถึงฐิติพันธ์ว่าเขาคือโฮตารุยามากุจิแห่งเมืองไทยจากความเป็นนักสู้ที่ร้อนแรงของเขาแต่ว่าเขาก็อาจจะใกล้เคียงกับโทดะมากกว่านะเพราะว่าเขามีการเล่นที่หนักหน่วงกว่าซึ่งโฮตารุยามากุจิที่เขาได้พูดถึงเนี่ยก็คือ Midfield ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งจะย้ายจากเซเรโซโอซาก้าไปร่วมทีมวิสเซลโกเบในฤดูกาลนี้ส่วนโทดะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาพูดถึงโทดะไหนแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นคาซุโยกิโทดะอดีต Midfield ทีมชาติญี่ปุ่นที่เคยไปค้าแข่งกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็เลยได้มากล่าวถึงฐิติพันธ์ว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเขาก็คงจะไม่ใช่แลมพาร์ดแล้วล่ะ ในขณะที่ท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวว่ามันเกือบถึงเวลาที่เจอราร์ดจะมาถึงแล้วสินะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์แบบแซวกันเล็กๆครับ เพราะว่าตอนที่ชนาธิปย้ายมาเนี่ยก็มีข่าวว่าเป็นเมสซี่ของเมืองไทย ส่วนพอฐิติพันธ์ย้ายมาเนี่ยทางสื่อญี่ปุ่นก็ยังมาลงข่าวว่าเป็นแลมพาร์ดของเมืองไทยอีก ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกที่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นข้อมูลที่แม่นยำสักแค่ไหน โดยเขาได้มากล่าวว่าพอพูดถึงแลมพาร์ดเนี่ยเขามีสถิติการยิงประตูสำเร็จที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกเลยนะ ส่วนท่านถัดมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นที่ฐิติพันธ์แสดงความคาดหวังที่จะพาโออิตะจบเป็นท็อป สิบ ในศึกเจลีกฤดูกาลนี้ว่าเป้าหมายนั้นต่ำมากเลยนะแค่อยู่ในอันดับท็อป สิบ เองเหรอแต่จากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าก็พวกเขาเพิ่งเป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาไม่ใช่เหรอในขณะที่ท่านถัดมาที่เป็นแฟนบอลของทีมโออิตะก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ามันจะดีแล้วนะถ้าเราสามารถรักษาอันดับให้อยู่แถวแถวอันดับที่สิบนี้ไปได้ตลอดเวลาส่วนแฟนบอลของทีมโออิตะท่านต่อมานี้ได้มากล่าวเลยไปถึงเรื่องของเพลงเชียร์ครับว่าผมจะทำเรื่องเพลงเชียร์ของฐิติพันธ์และผมรู้สึกว่าทำนองเพลงมิกกี้เมาส์มาร์ชกำลังจะมาซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาพูดเล่นหรือว่าพูดจริงเพราะว่าผมลองไปฟังเพลงมิกกี้เมาส์มาร์ชมาแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเอามาเป็นเพลงเชียร์ได้ยังไงซึ่งถ้าใครอยากจะลองฟังบ้างก็สามารถก๊อปภาษาอังกฤษที่เห็นอยู่เนี่ยแล้วก็ลองไป search ฟังใน YouTube ได้เลยส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าสำหรับเพลงเชียร์ของฐิติพันธ์เนี่ยมันจะน่าสนใจนะถ้าได้หยิบเอาภาษาไทยมาอยู่ในเพลงด้วยหรือไม่ก็อาจจะดัดแปลงมาจากเพลงที่โด่งดังในเมืองไทยส่วนแฟนบอลท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะในเรื่องนี้ครับว่าเราอาจจะนำเพลงเชียร์ของชอยจุงกลับมาใช้ในเวอร์ชั่นของฐิติพันธ์ก็ได้นะซึ่งชอยจุงเนี่ยก็คืออดีตกองหน้าชาวเกาหลีใต้ของทีมโออิตะที่เคยเล่นให้กับทีมในช่วงระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ ครับในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่าตอนที่ฐิติพันธ์ได้บอลในเกมอุ่นเครื่องกับเซนไดผมแน่ใจว่าผู้เล่นในทีมเรียกเขาว่านิวนิวผมเลยสงสัยว่าเราจะเรียกชื่อเขาแบบไหนตอนร้องเพลงเชียร์เขา ส่วนแฟนบอลท่านถัดมานี่ได้คอมเมนต์ไปถึงในอีกประเด็นหนึ่งโดยเขาได้มากล่าวว่าเจลีกเป็นที่นิยมในเมืองไทยในตอนนี้และเรตติ้งผู้ชมการถ่ายทอดเกมของเจลีกก็สูงด้วยคนไทยน่าจะมีความสุขนะที่พวกเขาจะได้เชียร์ทรินิต้าที่มีฐิติพันธ์ผ่านจอทีวีมาที่แฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันคงเป็นเพราะชนาธิปธีรศิลป์และก็ธีราทรที่ต่างมีภาพลักษณ์ที่ดีดังนั้นภาพลักษณ์ของนักฟุตบอลไทยที่ญี่ปุ่นก็เลยดีมากผมจึงต้องการให้ฐิติพันธ์สามารถสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับเจลีกได้เช่นกัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นควันหลงจากงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการของนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ที่สโมสรโออิตะ ทรินิต้าที่ผมได้นำมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ